あの大空に届くまで何度でも僕は行くんだ。今こそ超えてゆこう。 I believe ひたすの明日。 Yeah, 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 yeah. 見えない壁の向こう側に待っている君がいたんだ。もうすぐに届くから I believe 一つの世界へ。 Yeah, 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 yeah. Hey. We share the good times. Get on Ready to go 銀河の果てまで追いかけてゆく。トワルの血潮でアクセル踏み込む。
โอเคครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ บี พี ที Ball Play Toy อีกแล้วนะครับผม โอ้โห ก็มาบ้านพี่เขาทีก็รีวิวทีหนึ่งนะครับ <laughs> ก็จะสัญญานะครับว่ารอบหน้านี่จะทำให้สว่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับ จะพกไฟฉายมาด้วยนะครับ ถุยไม่ใช่นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว เอส พี ไอ เอส พี ดี Materializer อะไรสักอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ตรงชื่อตรงด้านล่างให้แล้วกันนะครับ เป็นของพี่จีนนะครับ โอ้โห เป็นของแรงของพี่จีนเลยนะครับ ปัจจุบันก็ไม่เห็นมีขายนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นมีขายคือเดกับเบรกซึ่งเป็นคลิปที่แล้วไปนะครับ อืม ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเออมารีวิวแต่เอ้ยพี่ไม่เป็นรีวิวแต่เดกับเรนเจอร์วะก็เออก็คือใจหนึ่งก็ชอบส่วนตัวด้วยเดกับเรนเจอร์เพราะว่าพระเอกหล่อดีนะครับ เราไม่ใช่เค้กไม่ใช่เมะนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสกันนะครับ เออ แต่ถ้าเป็นทางด้านของ Power Ranger ก็อีกเรื่องนึงเลยนะครับ จะใส่ ผมทรง เอฟ โฟร์ แบบ อื้อหือ ดำขมึนนะครับ ก็มีร่างหลายร่างด้วยครับ ในแบบ Power Ranger เนาะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำออกมาในแบรนด์ Power Ranger ไม่ได้ทำออกมาในแบรนด์ของ อ่า เรน อ่า ใช่ใช่ เดกาเรนเจอร์ ตัวเซนไตนะครับ ก็ ก็ลูกเล่นอาจจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ โอเค แล้วก็มาพูดกันข่าวๆนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะเห็นกันแล้วนะครับ กับ โกไคโมบายเลดของทางด้านของอเมริกาที่เขาทำมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกับค่อนข้างที่จะเหมือนกับทางด้านของเซนไตนะครับ แต่ว่าสีอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าทางด้านของเรนเจอร์คีนี่คือแบบ เออ คือมึงไป มึงไปฟิตจากไหนวะ กล้ามแบบอย่างใหญ่อะไรนี่ครับ นี่ก็เตือนไว้ว่าอย่างหนึ่งนะครับ ว่าผิวผมไม่ดำขนาดนี้นะครับ <laughs> ขอพูดไว้ขนาดนี้เลย เออ โอเค นะครับ ก็เรามาดูกันดีกว่าเดกาตัวนี้ที่แปลงร่างร่างหลักของมันนะครับ กับที่แปลงร่างของเดกามาสเตอร์ แต่ถ้าเป็นเดกามาสเตอร์เนี่ยจะเป็นคนละสีนะครับ โอเค ดูดู skill มือเดียวซะก่อน อื้อหือ เก่งอ่ะ โอ้โห เทพแล้วอ่ะ เอาครับ นี่ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย อ่า ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่รู้เก็บไว้
กระดาษสีใส
<laughs>
ใส่ไว้อ่อน
ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้ก็ที่เป็นที่แปลงร่างของมันนะครับ อืม ตอนนี้นะ โอเค เรามาเคลียร์กันดีกว่า เก็บแป๊บหนึ่งครับ อืม นี่ดาบรูปร่างของมันเป็นแบบนี้ครับ ก็เหมือนของแท้เลยนะครับ เคยจับของแท้รอบหนึ่งนะครับ ของทางด้านของ พี่ผมนะครับ ก็นะ ปัจจุบันก็เขาก็เอาของแล้วหนีหายดูแลนะครับ ช่างแม่งครับ ก็นี่ครับ เอส พี ดี แต่รู้สึกว่าจะเล็กกว่าของแท้นิดนึงนะครับ ใช่ใช่ใช่อืม นี่ เอส พี ดี ด้านหลังก็เป็นฐานตรงฐานใช้ฐานไบออสสองก้อนนะครับ โอเค เอ้ย โอเค อืม นี่ เดี๋ยวเราต้องมาลองเล่นกันหน่อยซะแล้วซะแล้วซะแล้ว เนี่ย กดไงพี่ <laughs> ขอโทษดีครับ เราลืม เราลืม เราข้างลืมกัน ครับ
บน
อ๋อคือ
ไม่ได้
กดด้านบนนะครับ กดด้านบน โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ คือการกดด้านบนนะครับ ลูกเล่นมา ชึบ อ่า แล้วกดด้านบน เออ ไม่รู้ว่าจะสตันกี่วิดีนะครับ กับลูกเล่นของมันนะครับ ก็ เนาะ ของพี่จีน ก็อย่าไปคิดมาก อ่ะ เริ่มกันต่อดีกว่า อืม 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 เออ เพิ่งจะเข้าท่ากับเสียงเดียวนะครับ คือ Power Ranger นะครับ ก็ เล่นการกดก็คือการกดตรงกลางเนี่ยนะครับ อืม ถ้ายังมีขายอยู่ก็ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดทำเพื่ออะไรนะครับ เฮ้ย เออ มาก่อน ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นไปเป็นตัวล็อก แน่ เป็นไง skill มือเดียว ปุ๊บ นี่ อาจจะเห็นแวบๆนะครับ ว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันจะเป็น นี่ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบางคนไม่เห็นเนาะ นี่เป็นเนี่ยเป็น โพลิส แล้วก็มีปุ่มบาบา ซึ่งไม่สามารถกดได้นะครับ อืม แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับกับตัวนี้ ก็เป็นของที่พี่จีนทำมาที่ค่อนข้างที่จะแรเลย โอ้โห พูดกับของพี่จีนแรนี่ก็ อืม นะ ก็ดูคันๆตานิดนึง เรามาลองเล่นเล่นอีกสักรอบดีกว่า อ่า it is the police police informant นะครับ ไม่รู้ไปว่าอะไรเหมือนกันครับ มั่วนะครับ เออ นี่ตำรวจนะครับ ไม่ใช่ช่างตีเหล็ก โอ้โห เป้งเป้งเป้งเลยนะครับ มาต่อ อันนี้เป็นเสียงบึนรถนะครับ อืม เข้ากัน เข้ากัน เสียงเดิมครับ ข้ามเลย อืม เพราะว่าเสียงอย่างเสียงอย่างนี้มันต้องไปเข้ากับพวกไอ้เมกาเรนเจอร์ ไม่ก็ไทม์เรนเจอร์นะครับ พวกปืนเลเซอร์เนี่ย เออ เนาะ ต่อต่อ อืม เย้ บวกเก้าแล้วอาวุธ อืม แหม เล่นกันจังเลยนะครับ มาต่อต่อ อันนี้เป็น Power Ranger แล้วก็มีเสียงซาวของมัน แน่ ก็ถือว่าเป็น ก็คุ้มนะครับ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อมาแล้วก็เล่นเอาสนุกแต่งคอสเพย์ก็โอ้เท่เลย อื้อหือ อย่างนี้ เงี้ย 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 อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ <laughs> ก็วันนี้ก็มาบ้าน มาบ้านพี่ท็อปเขานะครับ ก็เป็น channel อยากรีวิวเกมนะครับ อืม ก็ไปกด Subscribe ไปกดไลค์กันได้นะครับผม อ่า แต่อย่าไปเกรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเกรียนคุณต่อนะครับผม <laughs> โอเคครับ ไงก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ next review ข้างหน้าครับผม สวัสดีครับ
じゃんかどうしたって叶わない空事だろうが胸を燃やす火は誰にも消せやしない。